และตอนนี้เราก็ยังคงอยู่กันในหัวข้อที่ 9 นะคะนั่นคือเรื่องของอิชินะคะหรือว่าเจตนานั่นเองค่ะ สำหรับไวยากรณ์ตัวที่ 3 ที่เราจะเรียนกันนะคะก็คือไวยากรณ์ในเรื่องของนานินานิโยนะคะโตสึรุค่ะ นานินานิโยเนี่ยก็จะใช้รูปตั้งใจนะคะวิธีการผันก็เช่นเดียวกับที่เราเคยเรียนมาก่อนแล้วนะคะ ความหมายของไวยากรณ์ตัวนี้นะคะจะมีความหมายว่าตั้งท่าจะนะคะ ตรงนี้ก็คือความหมายจะเหมือนในภาษาไทยเลยนะคะก็คือประโยคด้านหลังเนี่ย จะมีความหมายถึง เหตุการณ์หรือว่าการกระทำที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะส่วนข้างหน้าเนี่ย เป็นก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ข้างหลังนะคะ จะเกิดเหตุการณ์ข้างหน้าเนี้ย ตั้งท่าที่จะทำเหตุการณ์ข้างหน้าเนี้ยนะคะแล้วก็ดันเกิดเหตุการณ์ข้างหลังขึ้นมานะคะหรือว่า เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นมาข้างหลังนะคะเราลองมาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะไปที่ประโยคตัวอย่างประโยคแรกก่อนเลยดีกว่าค่ะうちを出ようとしたとき、雨が降ってしまいました。うちを出ようとしたとき、雨が降ってしまいました。ตอนตั้งท่าว่าจะออกจากบ้านนะคะฝนก็ตกลงมาซะอย่างนั้นนะคะ ประโยคนี้ก็คือประโยคข้างหลังคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ฝนตกลงมานะคะซะแล้วนะคะ ส่วนสิ่งที่เราตั้งใจจะทำก่อนหน้านั้นก็คือตั้งท่าว่าจะออกจากบ้านอยู่แล้วเชียร์แต่ประโยคหลังก็ดันเกิดขึ้นมาค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูประโยคตัวอย่างประโยคที่2กันนะคะ勉強しようとしたとき、友達が来ました。勉強しようとしたとき、友達が来ました。พอตั้งท่าว่าจะอ่านหนังสือเรียนและอ่านตำราเรียนแล้วนะคะเพื่อนก็ดันมาซะนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะประโยคด้านหลังก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ก็คือเพื่อนมานะคะแต่ว่า ก่อนหน้านั้นสิ่งที่เราจะทำคือจะอ่านหนังสือเรียนค่ะ เป็นเพราะเพื่อนแท้ๆเลยนะคะเลยไม่ได้อ่านหนังสือเรียนเลยต่อไปค่ะมาดูตัวอย่างประโยคตัวอย่างที่3กันค่ะ寝ようとしたとき、ハンさんから電話がかかってきました。寝ようとしたとき、ハンさんから電話がかかってきました。ก็พอถึงตอนที่เราตั้งใจตั้งท่าว่าจะนอนแล้วเนี่ยจะนอนแล้วตอนนี้นะคะ ก็ ดันมีโทรศัพท์นะคะจากคุณซังจากคุณฮันเข้ามาค่ะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะประโยคข้างหลังนะคะก็คือ มีโทรศัพท์จากคุณฮันเข้ามาใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำก่อนหน้านั้นก็คือจะนอนนะคะ ไม่ได้ทำประโยคข้างหน้านะคะแต่เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ข้างหลังขึ้นมาค่ะ ต่อไปค่ะในกรณีที่เราเนี่ยต้องการจะปฏิเสธ รูปนี้นะคะถ้าเกิด เป็นโยโตชิไนเป็นรูปปฏิเสธโยโตชิมาเซนนะคะ จะมีความหมายถึง ความตั้งใจในเชิงปฏิเสธอย่างแน่วแน่อย่างแข็งขันอย่างหนักแน่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นประโยคนี้ค่ะ彼はタバコをやめようとしない。彼はタバコをやめようとしない。เขาไม่ยอมที่จะเลิกสูบบุหรี่เลยนะคะคือไม่ทำแน่ๆไม่ทำอย่างแข็งขันฉันไม่ทำฉันไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะไวยากรณ์ตัวนี้